จริงๆก็รู้สึกเสียใจนิดนึงค่ะ แต่ว่าคือทำใจมาแล้ว เพราะว่าในการแข่งขันคือมันก็มีแค่แพ้กับชนะอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพี่ม่านมุกเขาเหมาะกับตำแหน่งหมายเลขสองมาก ๆ เลยค่ะ
ติดตามพี่ม่านมุก Sweet Sixteen นะคะ แล้วก็คิดว่า ถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสได้อยู่วงเดียวกับเขา มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่แบบสุดยอดไปเลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเฮ้ยวันหนึ่งมันจะมีโอกาสอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ
ถ้าท่านกรรมการตัดสินว่าพี่เก๋สมควรหนูก็เห็นด้วยค่ะ คือสิ่งที่สมควรแล้วค่ะ
สักวันหนึ่งเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก็คงเป็นวันของเราค่ะ
ผมเลือก รันมาครับ
หนูก็ รู้สึกเสียใจค่ะ ที่อุตส่าห์ได้ได้โอกาสทั้งที แต่ก็รักษามันไว้ไม่ได้ หนู
เก่งแล้วนะ
หนูไม่ หนูไม่รู้อะ
เก่งนะลูก เดี๋ยวมีโอกาสมันจะมาอีกโอกาสมาอีกเยอะ นะคะเชื่อ
ลาซิสเตอร์ เอาละครับขอเสียงต้อนรับ unit ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับโอเคอ่าเชิญ EGAO บนเวทีด้วยมา เราจะได้ใช้โอกาสนี้พูดคุยกับพวกเธอนะครับมาเลยครับ ขอเสียงต้อนรับ EGAO ด้วย เอาละ ผมเชื่อว่าพวกคุณรู้จักพวกเธอกันดีอยู่แล้วแหละครับแต่เราจะใช้โอกาสนี้ให้สาวๆแนะนำตัวกันทีละคนเริ่มจาก unit EGAO กันก่อนเลยครับ
อ่ะหนูจีจี้ EGAO ค่ะ
โอเคจีจี้
ตาล EGAO ค่ะ
ตาล
ชาชา EGAO ค่ะ
ชาชา
ชื่อหนูจำง่ายแค่สามพยางค์แนวแนวแนวค่ะ
ก้อย EGAO ค่ะ
ก้อยนะครับเอาล่ะเรามาทางนี้กันบ้างนะครับมาแนะนำตัวกันทีละคนเลยครับ
พิมพ์โฮชิโซระซิสเตอร์ค่ะ พิมพ์โฮชิโซระซิสเตอร์ค่ะ ของโยโฮชิโซระซิสเตอร์ค่ะ
เซ็นเตอร์โฮชิโซระซิสเตอร์ค่ะ เกตโฮชิโซระซิสเตอร์ค่ะ
เอาล่ะเรามาทำความรู้จักแต่ละ unit กันนะครับว่ามันมี character หรือมีความแตกต่างหรือมี concept ยังไง ใครจะเป็นคนอธิบายความหมายของ EGAO ให้พวกเรารู้จักครับ
หนูก็ได้ค่ะ
เชิญครับ
ก็อันนี้ตามอ่าน feedback มาทุกคนมองว่า unit เราเนี่ยขายเซ็กซี่อะไรประมาณนี้แต่ว่าที่เราตีความเนี่ยคือเราขายขายความเท่สวยเท่ smart อะไรอย่างงี้ค่ะแบบ เท่ไหมคะ
เห็นด้วยครับเห็นด้วย เห็นด้วย น่าจะต้องให้บรรดาแฟนคลับเป็นคนบอกนะฮะโอเคเอาละนี่ก็คือ concept ของ EGAO นะฮะมาทางโฮชิโซลาซิสเตอร์กันบ้าง concept ของ unit คุณคืออะไรครับ
ค่ะก็ตอนแรกพวกเราก็คิดว่าพวกเราน่ารักใสๆเฉยๆใช่ไหมคะแต่ที่ไหนได้เขาเอาพวกเรามากวนค่ะเพราะว่าเขาจับความกวนทุกรูปแบบมาไว้ที่ unit เราค่ะเพลงเราก็จะกวนๆนิดนึงค่ะ
ใช่อ๋อโอเค
พวกเราก็มีเหมือนกันนะคะพวกเราก็มีเหมือนกันนะคะ
ครับ
จริงๆพวกเราเนี่ยรู้สึกว่า character แต่ละคนเนี่ยค่ะแตกต่างกันถ้าทุกคนสังเกตจริงๆนะคะพวกเราจะแตกต่างกันมากอันนี้ขอเสริมนิดนึงนะคะเพราะว่า unit EGAO อะตอนแรกพวกเราก็คิดเหมือนกันว่าเฮ้ยต้องรวมคนเท่แน่นอนเออรวมคนเท่แน่นอนแต่ว่ามีความรู้สึกว่าพอมาอยู่ด้วยกันแล้วทุกคนแปลกค่ะ ใช่แปลกจริงๆนะมันแปลกจริงๆนะคะซึ่งคิดว่าในอนาคตอะถ้า Last Idol จะทำอะไรที่พิเศษ อาจจะเป็น unit เรา unit แรกก็ได้นะคะที่ได้รับความพิเศษนั้นใช่ไหมคะ
แล้วเรายอมเหรอโฮชิโซระ
ไม่ยอม
โยกบอกเราแปลกไม่ใช่เหรอ
หนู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 แปลกในแบบของหนูค่ะ
จริงๆคือแค่มี center ใน unit ก็แปลกแล้วค่ะ
มันหมายความว่ายังไงอะพี่พิม
อ๋อคุณพูดให้ชัดว่า center ไหน
อ๋อชื่อชื่อ center
center ชื่อไม่ปกติแต่ center ตำแหน่งปกติ
เอาอย่างนี้เอาอย่าง คุณเห็นความปวดกระบาลของผมหรือยังครับ ในการต้องทำงานกับไอดอลยี่สิบกว่าคนนะฮะผมจะต้องปวดกระบาลยี่สิบกว่าเท่าเลยทีเดียวอ่ะทางนี้มีอะไรว่ามาต่อเลยฮะเอ๊ะในความหมายของ EGAO ตรงตัวเนี่ยมันแปลว่าอะไรครับ
ก็ EGAO เป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ แปลว่ารอยยิ้มค่ะ
อ๋อ
ใช่ แล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะเศร้าเราจะเจ็บปวดแค่ไหนนะคะ แต่พวกเราก็ยังมีรอยยิ้ม และรอยยิ้มเนี่ยแหละจะทำให้พวกเราเดินหน้าต่อไปค่ะ เหมือนที่ทุกคนถ้าวันไหนทุกคนเศร้าหรือว่ามีเรื่องที่ทำร้ายจิตใจนะคะขอให้ทุกคนยิ้มกับตัวเองเยอะๆค่ะ แล้วทุกคนจะผ่านเรื่องนั้นไปได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
อ่าตัดสลับมาทางนี้บ้าง แล้วโฮชิโซระซิสเตอร์ล่ะครับคำนี้มันแปลว่าอะไรครับ
ค่ะก็ถ้าแปลตามตรงตัวเลยมันแปลเหมือนแบบว่ากลุ่มดาวบนท้องฟ้าที่มาอยู่รวมกันนะคะก็คือหนูเปรียบเทียบว่าเราทั้งห้าคนเนี่ยเป็นดวงดาวแต่ละดวง ซึ่งแต่ก่อนอ่ะเราอยู่เป็นดาวเดี่ยวๆเลยมีสีของตัวเองแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราก็โคจรมาเจอกันแล้วก็เราวันที่จะเปล่งประกายซึ่งก็เป็นวันนี้นั่นเองค่ะรวมกันเป็นโฮชิสลาซิสเตอร์ค่ะ
ทีนี้ให้เล่าถึงเพลงที่เราได้ชมไปเมื่อสักครู่ดีกว่าครับ EGAO ครับเพลงเมื่อสักครู่นี้คือเพลงอะไรแล้วคุณอยากจะบอกอะไรผ่านเพลงนี้ครับ
เพลงที่ผ่านมานะคะก็คือเพลง Namido no Kamen ค่ะ แปลว่าอะไรคะพี่ชา
หน้ากากน้ำตาค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เราซ่อนน้ำตาไว้ใต้หน้ากากนะคะ ถึงเราจะผ่าน ช็อตที่ทำร้ายจิตใจหรือว่าเสียใจมา แต่ว่าเรายิ้มค่ะ เพื่อจะผ่านเรื่องร้ายๆไป แล้วก็การยิ้มนะคะทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนที่ดีค่ะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องร้ายนะคะ ให้เรายิ้มสู้นะคะทุกคน
ว้าว และเพลงเมื่อสักครู่ของโฮชิโซระซิสเตอร์ล่ะครับคือเพลงอะไรและคุณอยากจะสื่ออะไรผ่านเพลงนั้นครับ
ค่ะก็เพลงนี้นะคะมีชื่อว่าชิสเลนกันตายค่ะก็คือถ้าแปลตามตรงก็คือเหมือนแบบว่าอกหักมาแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ชนแก้วกันเถอะอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพลงนี้เนี่ยมันมีความหมายแฝงอยู่ค่ะก็จะให้หงหยกเป็นคนพูดนะคะ
ก็ความหมายจริง ๆ ของเพลงนี้นะคะ คือฟังเผินๆก็เหมือนที่พี่คิมบอกแหละค่ะว่าเป็นเพลงอกหักเศร้าเสียใจทั่วไปนะคะ แต่ว่าสำหรับพวกเราแล้วเนี่ยมันเหมือนวันที่เราได้เข้าไปแข่งในรายการ Last Idol Thailand ค่ะ แล้วพวกเราเนี่ยก็ไม่ถูกรับเลือกค่ะ แน่นอนว่าพวกเราเสียใจค่ะ แต่ว่ายังมีอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่พวกเรารู้สึกคือรู้สึกรู้สึกว่าเรางอนมากๆเลยว่าทำไมเขาแบบไม่เลือกเรา <laughs> ไม่หนูใจเย็นอยู่ แต่ว่า แต่ว่าก็ดีที่แบบว่าก็ได้มาเจอกันไงคะ ก็ นั่นแหละค่ะ ก็พอเขาไม่เลือกเราใช่ไหมคะ พวกเราก็เลยคิดซะว่าใช้เวลาที่จะทำใจกับมันดีกว่า เพราะพวกเราคิดซะว่าไม่เป็นไร ยังไงก็ Nice to meet you นะคะ
เอาละครับมาถึงตรงนี้ทั้งสอง unit ครับผมอยากให้พวกคุณทุกคนใช้โอกาสพิเศษใน debut stage วันแรกของพวกคุณเช่นกันขอบคุณแฟนๆที่ให้กำลังใจตลอดการแข่งขันจนพวกคุณมีวันนี้ครับ
ก้อยไหมพี่ก้อย
ก็จากรายการทุกคนก็น่าจะได้เห็นแล้วกันแล้วว่าเราผ่านอะไรกันมาบ้าง จนได้มาถึงตรงนี้ก็หนูก็หนูแล้วก็พี่ๆก็ไม่คิดกันเลยว่ากระแสตอบรับจะดีมากขนาดนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่มาชมในวันนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนี้พวกเรา EGAO ก็จะทำงานหนักอย่างเอออย่างหนักต่อไป เพื่อที่ว่าโชว์ต่อไปก็จะดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เพื่อที่ทุกคนจะได้มาดูแล้วก็ไม่ผิดหวังแล้วก็ได้ความสุขกลับไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
หนูไปนิดนึง
มีตัวแทน
พูดภาษาพูดภาษาญี่ปุ่น อ่าโอเคค่ะขอโทษค่ะ
มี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 คนมีความสามารถพิเศษค่ะ คือตอนแรกก็ต้องขอขอบคุณนะคะแม้ว่าพวกเราจะ ไม่ใช่ผู้ถูกเลือกในรายการนะคะแล้วก็เดินออกจากรายการ จากที่ผ่านมาแล้ว พวกเรารู้สึกแบบว่าเคว้งมากค่ะ แล้วก็อยู่ๆวันหนึ่งก็รู้สึกว่าเหมือนได้รับ โอกาสพิเศษขึ้นมาเหมือนมีคนติดต่อทางทาง ทางลาไซนอนก็ติดต่อพวกเรามาเนี่ยแหละค่ะว่าแบบ เขาจะจัดทำ unit ขึ้นก็คือพวกเราในวันนี้ ซึ่งโอกาสตรงนี้มันสำคัญสำหรับพวกเรามากแล้วก็โชว์นี้พวกเรา ใช้เวลาไม่ถึงเดือนแล้วก็ อยากฝากทุกคน ให้รักพวกเราแล้วก็รัก Last Idol กันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
ก็ สำหรับหนูนะคะหนู เนี่ยย้อนกลับไปหนูจำได้แค่คำว่าถ้าเราไม่มีฝันเราก็คงไม่ต้องเจ็บปวดใช่ไหมคะ แต่ วันที่หนูไม่ถูกเลือกวันนั้นหนูรู้สึกเจ็บปวดมากเลยค่ะ แต่หนูก็คิดว่าไอ้ความเจ็บปวดพวกนั้นแหละค่ะมันทำให้ ชาชามีวันนี้ได้ แล้วก็ หนูอยากขอบคุณ ผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสหนูทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมาอยู่ด้วยกันถึงแม้ว่าวันที่เราจะเครียดจะเศร้าทำไม่ได้ทุกคนก็ยังอยู่ด้วยกันตลอดค่ะและที่สำคัญเลยก็อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ซึ่ง ทุกคนจะรู้ไหมว่า เสียงของทุกคนมันทำให้ผู้ใหญ่เห็นหนูผู้ใหญ่เห็นค่าในตัวหนูแล้วก็ให้โอกาสหนูในวันนี้ หนูก็อยากขอบคุณจริงๆนะคะแล้วก็รู้สึกดีดีใจมากๆเลยค่ะพูดไม่ถูกเลย แล้วก็ คือ ก็ ก่อนหน้านี้เรื่องที่ผ่านมามันอาจจะเป็นความฝันนะคะ หนูได้ทำความฝันที่หนูตั้งใจไว้ที่หนูได้เข้ามาแข่งในรายการสำเร็จแล้ว แต่ว่า ต่อจากนี้มันจะไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปแล้วค่ะ ต่อจากนี้มันก็คือเป้าหมายที่หนูต้องไปถึงให้ได้หนูอยากให้ทุกคนรอวันนั้นนะคะหนูคิดว่าหนูทำได้แน่ๆค่ะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะหนูขอกำลังใจจากทุกคนขอแรงใจจากทุกคนช่วยผลักดันให้หนูถึงฝันหนูถึงจุดหมายในวันนั้นด้วยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ตาลนะคะ <laughs> ตาลดีใจมากเลยค่ะที่ทุกคนมาให้กำลังใจตาล ถึงแม้ในวันที่ตาลจะตกรอบไปอย่างน่าเสียดายแต่ก็แต่ก็ยังมีคอมเมนต์ดีๆที่คอยให้กำลังใจ แล้วก็ในวันที่ตาลท้อหรือ ฝึกหนักมากจน จนแบบ ตาล คือมันเป็นช่วงเวลาที่ยากที่สุดในชีวิตที่เคยเจอเลยเพราะว่า ตาลไม่เคยต้องเปลี่ยนตัวเองขนาดนี้แล้วมันเหนื่อยมากๆแต่ก็พอตาลได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็กำลังใจจากทุกคน ตาลก็รู้สึกมีพลังขึ้นมา มากๆเลยค่ะ ตอนแรกตอนที่ขึ้นเวทีมาตาลเกือบจะร้องแล้วแต่ว่าตาลคิดถึงว่าได้มาเจอกับทุกคนเป็นครั้งแรกแล้วก็ ได้มาเจอกับทุกคนเป็นครั้งแรกตาลควรจะดีใจแล้วก็ยิ้มแต่ก็มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ทุกคนเห็นว่าตาลพยายามแล้วก็ทำได้ด้วยกำลังใจจากทุกคนไม่มีทางเลยที่ตาลจะมาอยู่จุดๆนี้ได้ถ้าไม่ได้คอมเมนต์และกำลังใจจากทุกคนทั้งที่เราไม่เคยเจอกันมาก่อนเราเป็นใครก็ไม่รู้มาจากไหนก็ไม่รู้แต่ทุกคนยังสนับสนุนแล้วก็โหวตให้ตาลอยู่ต่อ ขอบคุณมากจริงๆค่ะรักนะไอ้เต้า
เอาเลยสิ หนูไม่รู้จะขอบคุณอะไรเลยเพราะว่าแบบว่าเหมือนเพื่อนพูดแทนใจหนูไปหมดแล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ วันนี้มันเกินความคาดหมายหนูไว้มากๆ คือหนูไม่รู้แบบ ไม่คิดว่าจะมีคนมาเยอะขนาดนี้ แล้วก็ หนูทำสัญญาตามที่ให้ไว้ในรายการได้แล้วนะคะ ว่าจะมาเจอกับพี่มี่ในฐานะไอดอลอีกครั้ง แล้วก็ ฝากทุกคนติดตาม EGAO ด้วยนะคะ ไม่รู้จะจะพูดอะไรแล้ว ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากจริง ๆ ติดตามพวกเราต่อไปด้วยนะคะ ทั้ง EGAO ทั้ง Last Idol เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือความในใจของห้าสาว EGAO คำนวณจากเวลา speech ของแต่ละคนผมคิดว่างานนี้น่าจะจบตีสองนะครับ แต่ดีเลยแล้วก็ไม่ได้รีบไปไหนกันอยู่แล้วและที่สำคัญก็คือว่านี่คือ moment ที่พวกเราอยากได้ยินสิ่งที่พวกคุณรู้สึกจากใจจริงๆเพราะฉะนั้น ตาพวกคุณแล้วครับใช้โอกาสนี้ บอกความรู้สึกและขอบคุณแฟนๆทีละคนเลยครับเชิญครับ
ก็เริ่มจากหนูก่อนนะคะ ก็คือหนูอาจจะไม่ได้พูดทุกอย่างที่รู้สึกออกมาได้ภายในวันนี้ แต่ก็สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนรู้ไว้ก็คือ ทุกๆกำลังใจทุกๆอย่างที่ทุกคนให้กำลังใจหนู แม้ว่าทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบมันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆแต่มันทำให้หนูมีวันนี้ได้ค่ะ แล้วหนูก็ดีใจมากๆที่ได้ มาเป็น unit นี้หนูมีความสุขมากเลยค่ะขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะคะ รักทุกคนนะคะ
ค่ะก็ หนูหนูก็ไม่อยากร้องไห้อะแต่แบบก็ร้องไปแล้วอะ ฮึบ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 สู้ หนูก็อาจจะพูดออกมาได้ไม่หมดเหมือนกันเพราะว่าคือรู้สึกเยอะมากเลยค่ะแล้ว พูดไปร้องไห้ไปก็คงฟังกันไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นหนูก็ จะพยายามพูดให้มันกระชับแล้วก็ได้ใจความที่สุดนะคะ ก็คือตอนแรกที่หนูแบบหนูแข่งมาแล้วหนูอะเคย stream เกมมาก่อนหน้านี้คือหนูก็แบบหนูไม่สามารถบอกแบบทุกๆคนที่ยังดู stream หนูได้ตอนนั้นว่าทำไมหนูถึงต้องเลิกทำ เพราะว่าหนูมาแข่งในรายการแล้วมันเป็นกฎของในรายการว่าเออเราต้องแบบ ปิดโซเชียลมีเดียนะอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วพอหนูมาโผล่ในรายการแล้วหนูก็ไม่ได้รับเลือก มัน มันทำให้หนูรู้สึกเหมือนแบบ เราคว้าน้ำเหลวกลับไปอ่ะทำให้แบบทุกๆคนที่เขาคอยตามแบบเชียร์เราอะไรอย่างเงี้ยเขาผิดหวัง แต่วันนี้หนูก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเหมือนกันค่ะเพราะว่าวันนี้หนูได้มายืนตรงนี้ กับเพื่อนๆทุกๆคนในฐานะโฮชิโซลา sister แล้วค่ะ
ต้องขอขอบคุณทุกๆคนกับกำลังใจจากทุกๆคนแล้วก็แรงผลักดันจากทุกๆคนจริงๆนะคะถ้าไม่มีทุกๆคนก็ไม่มีหนูที่กล้ามายืนตรงนี้หรือว่ากล้ามาพูดอะไรแบบนี้เหมือนกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ตอนแรกหนูก็เหมือนกันค่ะจะไม่ร้องไห้แล้วแต่ก็พอพูดถึงเพื่อนมันเซนซิทีฟอะ อืม จริงจริงๆตอนแรกหนูก็ หนูฝันมาตลอดว่าหนูอยากมาร้องเพลงอยากมาเต้นอยู่บนเวทีหนูอยากเป็นไอดอลค่ะ แล้วพอหนูรู้ว่าตัวเองได้เป็นสมาชิกชั่วคราวอะหนูรู้สึกว่าความฝันหนูมันเข้าใกล้ความจริงไปแบบมากๆแล้วอะอีกนิดเดียวหนูก็จะได้เป็นไอดอลแล้วแต่หนูก็ อย่างที่เห็นค่ะไม่ไม่สามารถป้องกันตำแหน่งได้แต่ว่าหนูหนูรู้สึกว่า หนูไม่โกรธตัวเองเลยนะคะหนูไม่โกรธใครทั้งนั้นจริงๆที่เห็นหนูไม่ได้โกรธนะคะคือหนูก็ หนูหนูคิดแค่ว่าวันหนึ่งมันต้องมีแบบวันที่เราแบบ ได้เป็นแบบไอดอลอีกได้มายืนทำในสิ่งที่เรารักอีกแน่นอนค่ะเพราะว่าตอนที่หนูแข่งแพ้มันมีความรู้สึกหนึ่งที่ยังเหมือนเดิมตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะคือหนูไม่เคยอยากเลิกที่จะเป็นไอดอลเลยค่ะหนูยังอยากที่จะยืนเวทีตรงนี้แล้วก็สร้างความสุขให้ทุกคนค่ะเพราะว่าวันที่หนูตกรอบหนูยังไม่ได้สร้างความสุขให้ใครเลยรวมถึงตัวหนูเองแต่ว่าวันนี้หนูหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆที่มาอยู่ด้วยกันที่นี่ขอบคุณวันนี้ที่มีวันนี้นะ ขอบคุณวันวันทุกทุกอย่างที่มีวันนี้ขอบคุณที่ทุกคนยืนด้วยกันตรงนี้นะคะ ขอบหนูหนูไม่เคยบอกเพื่อนๆในวงว่าจริงๆหนูก็หนูก็รักทุกคนนะคะ ถึงแม้เราจะ กวนกันจนไม่รู้ว่าเราเราคิดจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูรักทุกคนนะคะหนูขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาอยู่ที่นี่นะคะถึงแม้จะมีโควิดหรือบางคนก็อาจจะเดินทางลำบากแต่ก็ขอบคุณมากๆนะคะดีใจจริงๆนะคะ
ค่ะก็สำหรับพรีมนะคะ อย่างแรกเลยพรีมก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่มาตรงที่นี้จริง ๆ ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่คอยสนับสนุนรายการ Last Idol Thailand นะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีรายการนี้ก็คงไม่มีหนู คงไม่มีพวกหนู member ทุกคนที่ได้มาออดิชั่นแล้วก็ได้มามีโอกาสอยู่ในวงนี้ค่ะ มันเป็นประสบการณ์ที่หนูได้เรียนรู้อะไรเพิ่มอีกเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ สิ่งที่หนูอยากจะขอบคุณอีกก็คือครอบครัวค่ะ ขอบคุณที่ถึงแม้ว่าจะมองว่าการมาเป็นไอดอลตรงนี้มันขัดกับสายการเรียนหนู มันขัดกับ มันขัดกับสิ่งที่หนูแบบว่าโตมาด้วย แต่ว่า แต่ว่าหนูก็
เหมือนกับว่าได้รับความไว้ใจอะค่ะว่าหนูสามารถที่จะรับผิดชอบแล้วก็ทำตรงนี้ได้จริงๆหนูขอบคุณรายการที่ให้ประสบการณ์ดีๆกับหนูมากๆค่ะ คือ หนู หนูขอบคุณ ทุกๆโอกาสที่ให้หนูมีโอกาสได้ยืนตรงนี้ต่อได้อยู่ในโฮชิโซระซิสเตอร์กับ เพื่อนๆทุกคนใน unit ค่ะแล้วก็ขอบคุณที่ได้อยู่ที่ Last Idol ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะก็ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าหนูถ้าพูดทีนึงก็คือจะยาวมากๆ แต่ว่าวันนี้หนูจะพยายามไม่ทำอย่างนั้นนะคะ ค่ะก็จริงๆรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่ได้เจอคนเป็นร้อยมานานมากๆเลยค่ะก็ ตั้งแต่วันที่จบรายการไปคือทุกคนอาจจะตกใจใช่ไหมคะว่าแบบทำไมหนูถึงท้าเบอร์สองซึ่งหนูก็ตกใจตัวเองเหมือนกันค่ะเพราะว่าคือตอนนั้นหนูร้องแบบว่าร้องไม่ได้เต้นก็ไม่ได้เลยอย่างนี้ค่ะแล้วก็หนูก็พูดเอาไว้ว่าหนูจะทำให้ดูว่าคนอย่างหนูก็เป็นไอดอลได้ซึ่งวันนี้หนูเป็นได้แล้วค่ะทุกคน เย้ ไม่ต้องร้องอะนะ ค่ะก็แล้วก็ความรู้สึกที่แบบได้มาอยู่กับน้องๆก็คือน้องๆไม่ดื้อไม่ซนเลยค่ะแบบว่าทำตามคำสั่งหนูทุกอย่างเลยค่ะ หนูพูดด้วยความจริงใจมากๆเลยนะคะทุกคนก็น่าจะรู้ค่ะก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เดินทางมาในวันนี้แล้วก็คอยติดตามคอยสนับสนุนนะคะขอบคุณถึงคนที่อาจจะได้ยินอยู่บน บี ที เอส ด้วยนะคะขอบคุณทุกๆคนเลยหนูสัญญาว่าหนูจะพัฒนาตัวเองแล้วก็จะทำให้โฮชิโซราซิสเตอร์แล้วก็ Last Idol Thailand เนี่ยไปให้ไกลได้มากที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่คือโฮชิโซลาซิสเตอร์และขอเสียงกับทุกคนบนเวทีอีกครั้งนะครับ